ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ສອງຫາງຢາເບິ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າຊິມາຮ້ອງເພງອີກແລ້ວ ຮ້ອງເພງສົດເນາະ ແຕ່ງເອງຮ້ອງເອງ ຊື່ເພງວ່າ อ้ายคนโสดເນາະ ຈະເປັນແນວໃດກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຢູ່ເຕີຄລິບນີ້ເນາະ ຢູ່ດຸມນີ້ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວແດ່ ແຕ່ງເອງຮ້ອງເອງ ສອງມື້ແລ້ວເລີຍແຕ່ງເພງນີ້ ມາຟັງນຳກັນວ່າຊິມ່ວນບໍ່ເນາະ ຈະເປັນແນວໃດກໍຢ່າເນາະ ອົດຟັງເບິ່ງແນ່ อ้ายเป็นคนโสด โสดมาก็นานหลายปี แต่ก็บ่มีผู้สาวนำเขาจักเทื่อ หมู่เพื่อนพี่น้อง ไผก็จ้องให้เฮามีแฟน จั่งแม่นทุกข์เหลือแสน หาแฟนบ่ไล่นำเขา เป็นฟอกำเก่า หรือเฮาลมสาวบ่เป็น คือมายากมาเย็น เป็นคนอยู่นอกสายตา ไปหาผู้สาว เขาก็บ่เคยสนใจ สิให้เฮ็ดจั่งใด จึงสิไล่มีแฟนคือเขา ขอฮ้องผู้สาว เงินคำของอ้ายก็มี ส่วนเรื่องรถขี่ อ้ายนี้ก็มีเหลือหลาย ฝากถึงผู้สาว ถ้าเจ้าบ่ทันมีไผ ก็ลองเปิดใจ ลมอ้ายเบิ่งก่อน อ้ายเลยขอวอน สอนฮักให้อ้ายได้บ่ ให้อ้ายได้ฟอฮักแท้นำเขาจักเทื่อ หากน้องขาดเหลือ เงินคำอ้ายก็สิให้ หรือเป็นรถใหญ่ อ้ายนี้ก็บ่มีปัญหา ขอเพียงสองเฮาฮักกันด้วยความมั่นใจ ส่วนเรื่องนอกกาย อ้ายนี้บ่มีแน่นอน ก็ถือว่าจบเนาะผลงานเพลงของบ่าวหัง แต่งเองร้องเองชื่อเพลงว่า อ้ายคนโสดเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวได้เลยกดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนให้หมดทุกอย่างเนาะ กดไลค์และสบายดีเนาะ ขอบเจอ